เรามาทำเชื้อเพลิงด้วยสบู่ดูกันครับ
นี่นะครับ
วิธีการง่ายมากๆครับ เริ่มต้นโดยการขูดสบู่ให้เป็นฝอยแบบนี้ จากนั้นผสมเหล้าลงไป คนให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้ากัน เราจะทำเชื้อเพลิงแข็งได้จริงๆนะเหรอ ดูกันครับ เมื่อผ่านไปสามชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง นี่มันคืออะไรครับเนี่ย เจ้าก้อนนี้ดูไม่เหมือนสบู่เลยครับ สบู่กลายสภาพเป็นเยลลี่ใสๆไปแล้ว และเมื่อผ่านไปหกชั่วโมง ชักสงสัยแล้วสิว่ามันจะเป็นยังไง ดูไม่เหมือนเมื่อกี้เลยครับ มันจับตัวและแข็งไปแล้ว เรามาลองจุดไฟดูสิครับว่ามันจะติดไฟไหมมันติดไฟแถมยังเผาไหม้ได้ดีอีกด้วยครับ เชื้อเพลิงแข็งที่ทำจากสบู่จะละลายไปพร้อมๆกับลุกไหม้ แถมเปลวไฟยังแรงกว่าที่คิดซะด้วยครับ มันใช้หลักการอะไรครับ
ถ้าเอาสบู่กับเหล้ามาผสมกันนะคะ เอทานอลซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของเหล้าจะแทรกตัวอยู่ระหว่างโมเลกุลของสบู่ และมันจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น เมื่อเอทานอลระเหยก็จะทำให้สามารถจุดไฟติดได้ค่ะ
เชื้อเพลิงแข็งที่เกิดจากการผสมกันระหว่างสบู่และแอลกอฮอล์ใช้หลักการที่ง่ายพอๆกับการทำและการใช้มาเลยครับ
อ๋อสุดยอดเลย
ดูมี